ครับกลับเข้าสู่ช่วง Co-me Star นะครับอย่างที่บอกวันนี้เรามีศิลปินเกาหลีที่ยกกันมาเลยนะแล้วก็บรรดาแฟนคลับเนี่ยตามกรี๊ดกันมาถึงที่สตูแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราต้อนรับเขาอีกทีกับทีม EXE ครับวู
เย้้นี
มาแล่้ว
อ้า
เป็นไร
วเป็นไงกรี๊ดไง
สันนิบาตลูกนก
แฟนคลับ
เดี๋ยวก่อนที่เขาจะได้ตัวเขาบอกเขามีท่าประจำทีม
เออ อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเราให้เขาทำท่าประจำทีมก่อนที่เขาจะพูดคุยกับเรานะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปเลย
ขอดูไง
สวัสดีครับ พวกเรา E X E Yes sir
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ
เออ
yes sir อย่างงี้
เท่อะเท่อะเท่อะ
เขาบอกว่าเขาเป็นคนเซอร์ คนซื่อ
เออ ไม่ไม่ใช่ yes sir yes sir รับทราบอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ไม่ใช่เหรอ นี่นะครับน้องๆ น่ารักกันทุกคนเลยนะ จะบอกว่ายังเด็กยังเยาวชนกันอยู่
รู้สึกว่าพอมานั่งตรงนี้แล้วเหมือนแม่อะ
เหมือนแม่หน้าด้วยความที่หน้าแก่
พาลูกพาลูกปกครองอะไรอย่างเงี้ย
นะเดี๋ยวเรารู้จักน้องๆกันทีละคน
อ่ะอยากรู้จัก
เออเอาใคร พี่อยากให้เริ่มตรงไหนแถวบนหรือแถวหน้า
ใกล้ๆเออเออเอาเอาข้างล่างก่อนใกล้ๆใกล้ๆตัว
ข้างล่างนั่นแก่สุดผมงอกแล้ว
อ้าวบ้าเหรอไม่ใช่นี่กำลังจะแทะโลมชื่ออะไรจ้าหนุ่ม
เอาไม่ใช่เหรอ โอ้โห แทะลม
ชื่อแจ๊ค
เออ
บางทีน้องเขาก็
ครับผม
ชื่อแจ็ค
เลือกไง
ชื่อแจ็คใช่ไหมคะ
ชื่ออะไรนะครับน้องแจ็ค
เออน้องแจ็คอ่ะคนต่อไปค่ะ
อ่า น้องแจ็คอาถัดมา
ครับ ชื่อหมอกครับ
น้องหมอก
หมอกอุ้ยช่วงนี้หน้าหนาวเออ
คือหน้าเนี่ยหมอกลงหน้าหมอกลง
อ่ะอีกคนนึงค่ะ
เออน้องภูครับ
น้องภู
ภูเขา มีหมอกแล้วก็ต้องมีภูเขา
มีภูเขาถัดกันมาข้างบน
ภูรี่เขาบอก
มาฝั่งนี้
จ้ะ
สวัสดีครับชื่อหนุ่มครับ
น้องหนุ่ม
น้องโหนม
ยังหน้าก็หนุ่มดูดูหนุ่มอยู่
อ่า
นะนี่คนกลางของเราครับคมเข้มขนาดนี้
ชื่อฟุกครับ
น้องอะไรนะคะ
ฟุกครับ
น้องโฟกได้ยินว่าน้องฟู
ฟุก ฟุกหรือฟุกฟลุกอ๋อฟลุกค่ะฟลุก
ฟอฟันค่ะ เออน้องฟูครับ แล้วคนสุดท้ายล่ะลูก
ชื่อเกมครับ
เขาบอกว่าฟุกฟุก
ก็ฟุกไง
เออฟุก
ผิดเหรอ
ฟังเป็นน้องปูอ่ะคนสุดท้ายค่ะ
อันนี้ยังนั่งเหงาหน้าเหงามาก
ชื่อเกมครับ
เอ็ม
เกมครับเกม
อ๋อเกม
น้องเกม
หูไม่ค่อยจะดีเลย
แก่แล้วแก พอเจอวัยรุ่นมานั่งเขาหน่อยนะ
เฮ้ยเข้าได้อยู่นะพอได้อยู่ได้ใช่ไหมคุณผู้ชมพอจะแบบเกาะก้อมแก้มไปได้อยู่อืม
เออ อ่ะนะคราวนี้ครับผม จะถามว่าน้องๆ เนี่ย มาจากที่เดียวกันปะสถาบันเดียวกันเลยปะ
ไม่ครับ
ไม่
อ้าว
อ้าว
แล้วเรามารวมตัวกันยังไงอะครับ
น้ำพัดมา
น้ำพัดอันนี้พี่เชื่อเราน้ำพัดมาไกลมากเราใช้เวลาเดินทางผมงอกเลย
งง
นะฮะทุกคน
คืออยู่คนละสถาบันกันหมดเลยเดี๋ยว
คนละสถาบันแล้ว
ใช่
ถามก่อนสถาบันอยู่ประมาณปี
เรารู้จัก เออมาจากที่ไหนกันบ้างอะ
ไม่ไม่ไม่คืออยากรู้ว่าประมาณอายุหรือชั้นเรียนเนี่ยอยู่มอยู่อยู่อะไรเนี่ย
เออ ขอเดาก่อนได้ปะเนี่ยมหก
เออ
แน่เลย
ฉันว่าเนี่ยจบแล้วเออ
เอาเหรอ
แล้วถ้าบอกผมงอกอ่ะ
น้องก็จะดูแก่ไปหรือเปล่าพี่
อ่ะมอะไรนี่มอะไร
มหกครับ
นั่นไงเห็นไหม
อ้า ม หกอ่า
แม่ บอกล่ะพี่ว่าประมาณมห้า
เดาเดา
โอ้
โอ้ย
โหนี่คือถูกเหรอ
มสี่
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่ง
อ้
ปีหนึ่ง
โอ้ยหน้าเด็กหน้าเด็ก
าวโห ม หก แอบไงแอบตามน้อง
หน้าเด็กหรือว่าตัวสั้น
เอามาอาจารย์เอา
อันนี้ว่าอะไร
ภูภู
ปีหนึ่งเหมือนกันเอาเท่ากันเหรอทำไมหน้าไปเร็วจังอะโชคดีเนี่ยเกิดมาแล้วแก่เลยเนี่ยเราอะ
อ๋อปีหนึ่งเหมือนกัน ซ้อมก็ซ้อมไว้ซ้อมเออซ้อมอยู่แหม
อ๋อ สองแก่แก่ก่อน อันนี้อันนี้เล่นแรงไม่ได้แฟนคลับมาอยู่ในสตู
อ๋อจริงเหรอแฟนคลับหรือแม่
โอ้ กล้องค่ะกล้องจับไปที่คุณแม่หน่อยค่ะนิดนึงค่ะ
ออกสื่อเลยนะ
อ๋อคุณแม่
ออกสื่อเลยนะ
นี่อันนี้คุณแม่ค่ะ
เออ
คุณแม่ของเรานั่นเองนะอ่ะอยู่มอะไรลูก
ค่ะ
มหกครับ
ม
อ่าอยู่มหกค่ะ
หก ก็ยังโอเคหน้ายังถือว่าได้รูปนะอันนี้มสามชัวร์เลย
จ้า ฟุกฟุกบออะไร
ขาสั้นอย่างนี้
อยู่ปสองครับ
เฮ้ยปสอง พี่เชิญกลับไปเคารพธงชาติก่อนนะ
อยู่ชั้นอะไรเอ่ย
อยู่มหกครับ
อ๋ออยู่มหก
มหกเฮ้ยทำไมอ๋อโอเคหน้าเด็กมาก
พอๆกันเท่ากันหมด คนสุดท้ายน้องเกม
ครับ
ค่ะ
มสามครับ
น้องเกมดูตื่นตื่นอะมสามเฮ้ยเด็กสุดนะเด็ก
เขาเด็กสุดไง
อย่างนี้เนี่ยเขาบอกว่าเวลาเด็กสุดในกลุ่มผู้ใหญ่โดนแกล้งบ่อยโดนใช้บ่อยปะ
โอ้ยประจำ
มานี่มามานี่มาลูกมา
นั่นไง
ประจำ
นั่งตักแม่นี่มา
เป็นแม่แล้ว
เออเป็นแม่เออเดี๋ยวจะเลี้ยงให้
เดี๋ยวพอเรามาอย่างเงี้ยคนละสถาบันด้วยช่วงอายุที่แบบว่าไกลกันด้วยนะครับเด็กสุดนี่คือมสามเวลาเรามารวมตัวกันเรามาจากโรงเรียนสอนเต้นหรือว่าเรามาจากการแบบว่าชอบเกาหลีด้วยกันแล้วไปดูเต้นแล้วก็เลยมารวมตัวกันเราเราเริ่มมันยังไงครับใครจะพออธิบายได้บ้างเอ่ย
สามปีอ่ะ
ก็น่าจะมาจากที่พวกผมอะครับ
อ่ะ
มีเต้นอยู่กลุ่มแรกกลุ่มหนึ่ง
ไหนเรากลุ่มแรกคือใครครับ
อ่ากลุ่มแรกยกมืออ่า
อ่าอันนี้คือกลุ่มแรกมีอยู่สี่
อ๋อกลุ่มแ
ใช่ครับตอนแรกมี
คน
รก
อยู่สี่คนแล้วคราวนี้ก็
เฮ้ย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 ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
อ้าวมีสายจ้ะ
มีแฟนคลับโทรมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นขึ้น เฮ้ยโอเคเรายังไม่ได้
อยู่กันมานานไม่เคยมีเลยพี่ฝนพี่ฝอไม่มี
อ่า อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงพักก่อนเดี๋ยวเราเปิดรับสายจากแฟนคลับก่อนนะครับผมอ่าสวัสดีคร
เออ เออ สัวัสดีค่
บ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
บ้าเหรอคุณพี่
ฮะ
เป็นผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิง
ฉันว่าไม่ใช่แล้วหล่อนยังไงเป็นแฟนคลับเขาหรอชื่ออะไร
ใช่ค่ะคุณพี่
ชื่ออะไรครับ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องสายป่านค่ะ
<laughs> สายป่านจากจังหวัดอะไรครับผม
กรุงเทพนั่นแหละค่ะเทพารักษ์ค่ะ
ครับ อยู่ตรงไหนนะครับ
เทพารักษ์ค่ะ
เทพารักษ์ใกล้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 
เทพารักษ์ เคยเฮ้ยเคยดูน้องเขาประกวดที่เทพารักษ์ป่ะครับศรีนครินทร์
ได้ไปดูพี่เขาที่เขาเต้นนะคะที่โลตัสนะคะคุณ
จริงเห
อ้า
พี่
รอ
ว
โอ้ขอบคุณครับ
เออ
เป็นไงบ้างชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
มีความในอะไรอยากจะบอกไหมคะ
ชอบ ชอบคนไหนมากสุดชอบคนไหนชอบคนไหนลูก
เออเออเออ
ชอบชอบพี่ภูค่ะ
อ้าวชอบพี่ภู ดูเขาขอบคุณครับด้วยนะ
พี่ภู อยากให้พี่ภูทำอะไรไหมคะ
เอออยากเห็นพี่ที่เขาเต้น cover ของเกิร์ลเต้นนะคะคุณพี่
เป็นผู้หญิงต้องให้เขา
เพลงผู้หญิงต้องให้ใคร
หนู นี่เขาเป็นบอยแบนด์นะคะ
อยากเห็นน่ะ
อยากเห
อยากเห็น
ได้ได้ตารางเนียได้ไหมอ่ะ
็น
ได้ไหมคะ
อยากดูเพลงจีคุณพี่อยากเอาเพลงของเกิร์ลเต้นได้ไหมอ่ะอยากเห็นน่ะ
เพลงจีได้ไหมพี่ภูน้องขอ
จีฮะ
ดูดูหน้า ดูหน้าน้องภูก่อนนะ
ได้ไหมอ่ะ
ขอขนาดนี้ต้องจัดให้หน่อยแล้วแหละอ่ะ
คือได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าเพลงพร้อมแล้วอะค่ะคุณน้อง
โอ้ เพลงพร้อมอ่ะ
น้องสายป่าน
ค่ะ
ทีมงานหาเพลงให้แล้วนะคะน้องสายป่านรอดูเลยนะคะ
อ่ะได้ค่ะค่ะคุณพี่
อย่าเพิ่งวางนะคะ
นี่คุณน้องถอดสายให้น้องก่อนเออถอดไมค์ก่อน
เต้นอะไรก็ อ่ะเดี๋ยวถอดไมค์ให้ก่อน
แล้วคุณน้องจะได้เต้นแบบว่า
อ่ะยืนครับ
ขอขอเน้นเซ็กซี่หรือเปล่า
อ่ะแล้วพูยืนยืน
ถ้าพร้อมแล้วเอาเพลงเริ่มมาเลยจ้ะ
เอามา
อ้าว เออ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 
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
เล่นกล้องเล่นกล้องหน่อย
อันนี้ต้องพักอ่ะ
เล่นกล้องหน่อยเออเออ
อ้าวสายป่าน
อ้า เออ
อ่าเชิญนะขอบคุณครับ
อ่า
สาย
ค่ะโอ้โห
ขอบคุณค่ะนี่
ป่าน
นะก็ก็แก้ไปได้นะ
สายป่านลูก สายป่านขาอยู่เปล่า
สายป่านอยู่หรือเปล่าคะ
คุณพี่อ่ะอยู่ค่ะ
สายป่าน
พอได้ไหมคะพอได้ไหมคะ
น่ารักอะคุณพี่หนูชอบอ่ะ
สายป่านพี่ภูมีอะไรจะบอกนะลูก พี่ภูเขาอยากฝากให้หนูว่าไปเชียร์อีกรอบ semi-final นะคะสายป่านจะไปไหมคะ
ที่ไหน ที่ไหนคะพี่
ที่เดิมเลยค่ะโลตัสศรีนครินทร์
โลตัสศรีนครินทร์
อ๋อ
ไปนะลูก
ค่ะพี่อยากหนูอยากบอกบอกพี่พี่วง EXE ค่ะคุณพี่
ว่าไงคะ
ว่าหนูชอบตอนพ่นสเปรย์มากเลยค่ะคุณพี่
ถอดพวกสเปรย์เออเออเออ
ไม่เหม็นนะครับ
เออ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 
โอเคนะคะน้องสาย
ค่ะ
โอเคค่ะ
ป่านยังไงแล้วเดี๋ยวก็ติดตามผลงานน้องๆวงนี้นะครับ
ค่ะ
EXE นะครับ
ได้ค่ะ
โอเคสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับเฮ้ยเตรียมมาปะเนี่ยเตรียมแฟนคลับปะเนี่ย
เออจะได้มาพูดคุยกันต่อ
ปกติรายการพี่เนี่ยเกลี้ยงมาก
เออ เออ ไหนพี่บอกแสนวิวไง
อ่ะแสนวิวไง
เออ เออเออเมื่อกี้ถามถึงอะไรนะ
เออ โอเคนะครับขอบคุณขอบคุณน้องสายป่านด้วยนะครับจากศรีนครินทร์นะใกล้ๆนี่เองแสดงว่าเขาไปดูการประกวดจริงๆนะโอเค
อะตูตูตู เออ ค่ะ เออดีใจไหมอ่ะ
ดีใจไหม
ดีใจอ่ะแบบ
มีแฟนคลับเนาะ
ดีใจมากร้องไห้
เนาะปลื้มจะร้องไห้นะ
พี่บอกแล้วว่ามีอ่ะมาพูดกันต่อ
เออ ค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวก่อนย้ำก่อนยังเปิดรับสายอยู่เรื่อยๆนะครับโทรกันมาได้เลยนะครับศูนย์
ค่ะ
สอง สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ สอง สาม ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ สอง สี่นะครับ
จ้ะ
มาพูดคุยกับพวกเขา EXE กันจะบอกว่าพวกเขาน่ารักกันมากๆเลยระหว่างที่เรารอสายเราพูดคุยกันไปเรื่อยๆ
อ่ะ เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เราค้างไว้ใครเป็นคนต้นคิดในการรวบรวมทีมอ่ะใครใครมีมาก่อนทีมก่อนแรกอาจจะมีมาก่อนหรือเปล่า
อ่ะ เออทีม ใครใคร
อ่าขอเริ่มใหม่แล้วกันนะ
ใคร
อ่ะได้ได้
อ่าอ่าได้
อ่าเมื่อกี้สี่คนยกมืออ่าอันนี้พวกผมคือทีมที่เต้นกันมาก่อนหน้านี้ครับผม
นี่ อ
อ๋อืค่ะ
ม
ตอนแรกก็เป็นวงที่คบกันแบบเป็นวงอื่นที่ยังไม่ใช่วงนี้
ชื่ออี เอ็กซ์ อีป่ะยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือต่างคนต่างที่มา
ชื่ออะไรอ่ะบอกได้ไหม
ตอนนั้นยังใช้ชื่อเป็นเวทีแรกของพวกผมครับใช้ชื่อว่า One Step อ่า
อ
One Step
ื
กิน
มค่ะ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวไปคิดไป
อ๋อ ไปกินไปดีนะนะไม่ออกมาเป็น noodle
Noodle ก็
noodle yes sir อย่างเงี้ย
เอออะไรยังไงคือถ้า noodle yes sir
เอออะไรประมาณนั้น
เออนะพอเลิกกันมาสี่คน ตอนนั้นเราก็ประกวดกันสี่คน
ใช่
ตอนนั้นเรา cover ของห้าคนอะไรครับศิลปิน
Infinite ครับผม
Infinite อ๋อ
ใช่
ก็คือว่าเรียกได้แบบว่า ก็ตอนนั้นสี่คนแล้วมา
แล้วสองคนนี้มาได้ไงอะ
มารวมกันยังไง
ก็คือตอนนั้นที่พวกผมยัง cover Infinite กันอยู่อะครับพวกผมเห็นเนี่ยสองคนเนี้แหละเขามาซ้อมเต้นด้วยกันเขาเต้น B.A.P กันเหมือนกันนะครับผม
อ๋อ ก็คือสองคนเนี้ยเป็นเพื่อนกันมาก่อนอยู่แล้ว
เป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้อง
อ้าวเดี๋ยวก่อน
เป็นญาติกัน
เป็นญาติ
สองคนนี้เป็นพี่น้องกันพี่หมอกกับเกมครับ
ไหน หมอกกับ
อ๋อหมอกกับเกม
ครับ
นะพี่เป็นญาติกันนั่นเอง
อ๋อ
น้องสายตามองอย่างนี้จะหาเรื่องเหรอ
ไม่ดูว่าหน้าคล้ายยังไงอะไรยังไง
อันนี้อันนี้เป็นหมอกตอนเด็กไงนะ อันนี้เป็นหมอกตอนเด็ก
อ้าว เดี๋ยว
โอ้แฟนคลับแน่นมากค่ะ
นี่จะไม่ให้ฉันคุยอะไรกันเลยใช่ไหม
อะไร
คือฉันไม่ได้ถามอะไรเลยอ่ะรับก่อนแล้วเดี๋ยวรีบคุยแล้วเดี๋ยวรีบถามต่อ
อ้าว
เออ
อ่ะช่วงนี้รับสายสักสายหนึ่งน้องตูนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ดีใจว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ดีใจมีผู้หญิงหลงเข้ามา
เดี๋ยวสายป้ายของงอนนะ
เอาไงเอาไงเดี๋ยว
อ่ะสวัสดีค่ะน้องตูน
สวัสดีค่ะ
น้องตูนจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
อ่าแถวไหน
เรียนที่ไหนเรียนที่ไหนคะ
มสวค่ะ
โอ้โหถูกอกถูกใจกันมากค่ะ มีอะไรอยากจะฝากบอกพี่ๆเขาไหมคะ เออน้องๆสิเขาบอกน้อง
น้องๆดีกว่าค่ะ
ๆนะอะไรนะคะ
ต้องต้องเรียกว่าน้องๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาได้เลยค่ะน้องๆหรือพี่ๆก็ได้ค่ะ
โอ๊ย
ก็เขิน
หนูตื่นเต้นขนาดนี้หนูมาที่สตูเลยไหมคะ
น้องตูนน้องตูนอยู่ชั้นอะไรอะถามก่อน
ปีสามค่ะ
ปีสาม
สาม
น้องๆค่ะ มีอะไรจะบอกน้องๆว่าเขาปีสามมีอะไรจะบอกน้องๆไหมคะ
น้องๆเต้นเก่งมากเลยค่ะ น่ารักด้วย
ใครใครน่ารักสุด พี่กะป๋อหรือเปล่า พี่กะป๋อหรือเปล่า
นี่น้องปีสาม
ใครน่ารักสุดโลกหกคนนี้
หกคนนี้เอ่อน้องเกมค่ะ
กินเด็กกินเด็ก
กินเด็กอะ
อ่ะอยากจะบอกฝากบอกอะไรถึงน้องเกมคะ ตอนนี้เราได้คุยกับน้องเกมแบบว่าอ่ะตัวต่อตัวแล้วเรามีเราได้ฟังกันอยู่ทั้งกลุ่มนี่แหละอะ <laughs> มีอะไรอยากจะพูดกับน้องไหมคะ
เอ่อน้องน้องเกมน่ารักมากเลยค่ะ สนใจคนแก่ไหมคะ
ตอบเลยค่ะ ตอบเลยค่ะ
น้องก็เพิ่งมสามแล้วเราปีสามด้วยนะ
สามเหมือนกัน
อ่ะเกมบอกพี่เข้าไปว่าอย่างไร
ก็สนใจอยู่ครับ
เอาเอาแล้วไง นี่นะอ่ะคุณตูนคะ
ค่ะ
คุณตูนชื่นชอบวง EXE มานานยัง น้องก็เพิ่งรวมทีมกันนะฮะ น้องตูน ได้ยินไหมครับฮัลโหล
อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อละกันเนาะบางทีสายอาจจะหลุดไปนะ
สายหลุดไปแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเวลาเหลือน้อยรีบคุยอยากรู้ที่ฉันจะถามไปคำถามแรกยังไม่
น่าเสียใจจัง
อ่าโอเค
ได้ถามเลยนะ
อ่าโอเคครับ
จะหมดเวลาอยู่แล้วเออ
เออมาอ่ะคือสองคนนี้ว่าง่ายๆคือสองคนนี้ก็ตามกันเข้ามาคือเป็นญาติกัน
มารวมมาเป็นกลุ่มกันอ่ะเรา
ใช่
อ๋อ
กระชับนิดนึงแล้วเริ่มประกวด
เออ
ในนาม EXE เนี่ยเวทีแรกที่ไหน
ที่ยูโดม
ที่
ที่ยู
ครับผม
ที่ยูโดมเอ่อ
โดม
ยูโด
ที่
ธรรมศาสตร์เหรอไม่ใช่
ใช่
ที่ยูโดมธรรมศาสตร์
ยูโด ทียูโดม
ทียูโดม
ครับผม
ศูนย์การค้าที่ยูโดมธรรมศาสตร์ตอนนั้น cover ของวง
อ๋อ ธรรมศาสตร์
เนี่ยครับบี
นี้ยัง
เอ พีครับ
E ครับผม
ครับ
อ๋อเป็นไงบ้างผลตอนนั้นไปได้ไกลสุด
ได้ที่ห้าครับ
ก็ได้ที่ห้าครับ
ได้ที่ห้าครับ
ที่ห้าจากห้าทีมใช่ไหมคะ
โอ้โห
ได้เหรอ ที่ห้าจากกี่
จากกี่ทีมเริ่ม
สามสามสิบกว่าวง
ทีม โอ้
จากสาม
สามสิบกว่าวง
โอ้
เก่งมาก
อันนี้ในความรู้สึกเรานี่ถือว่าเราเป็นทีมน้องใหม่ไหม
ตอนนั้นยังรู้สึก
ตอนนั้นมันยัง
ก็ยังน้องใหม่ ตอนนี้ก็ยัง
ครับผม
และตอนนี้อะ
ตอนนี้เนี่ย
เริ่มแก่แล้ว
อะไรนะเริ่มแก่แล้วว่างั้นเถอะเนาะคราวนี้เนี่ยมันจะมีคนอย่างวัยรุ่นที่ดูเราอยู่อันนี้เรา
ครับผม
อ่า
ก็เป็นเหมือนนามตัวแทนวัยรุ่นนะหลายคนพี่เชื่อว่าเขาเนี่ยชอบ cover dance เหมือนกันวิธีฝึกแบ่งเวลายังไงอะเราเรียนด้วยอะเราทำงานด้วยอะ เออเราเต้นด้วยเราประกวดด้วยอย่างเงี้ยครับเรามีวิธีการแบ่งไงแบ่งไงอ่ะ
อ่าเริ่มเริ่มเริ่มนี่หนุ่มหนุ่มน้องหนุ่มเขารอละอ่า
อ่ะอ่ะอ่ะน้องอ่ะน้องลูก
แบ่งเวลาคือตรงนี้นี่ก็คือต้องคิดวางแผนนะครับในแต่ละวันของเจ็ดวันเนี่ยวันหนึ่งอาทิตย์เนี่ยคือเราเต้นช่วงไหนบ้างอะไรบ้างเราว่างช่วงไหนเรียนช่วงไหนแล้วแบ่งเวลาทำการบ้านให้ถูกต้องหลังเลิกเรียนหรืออะไรอย่างนี้
ครับผม อ๋อคือการบ้านเนี่ยเราไม่ทำแล้ว
ทำครับทำครับคือ คือสมมติว่า
ทำ
สมมติว่าเรียนอย่างนี้ใช่ไหมเรียนปุ๊บจันทร์ถึงศุกร์งี้อ่ะปุ๊บเสร็จปุ๊บมีการบ้านไหมเคลียร์เคลียร์ให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมา
อ่า
อ่ะ
เต้น
อ๋
อ่าค่อยมาใช้เวลา
อืม
อ
ว่างตรงนั้นให้มาด้านนี้ครับ
อ๋อนะครับผมอ่ะแล้วน้องฟุกล่ะคะ
อืมอ่ะ
ครับ
แบ่งเวลายังไงบ้าง
ผม
เหมือนกันคล้ายๆกันไหม
คล้ายๆกันเพราะอยู่โรงเรียนเดียวกันครับ
อ๋อ
อ่าอยู่โรงเรียนเดียวก
อันนี้โรงเรียนเดียวกันเนาะ
ครับ
ันอ่ะ
ก็เวลาก็คือซ้อมเต้นก็จะนัดกันไปเลย
ครับไป
อืม
นะคราวนี้เนี่ยมันจะมีอย่างพี่ใหญ่สุดเราไอ้มหกอันนี้ปีปีหนึ่งใช่ป่ะ
ด้วยกันเลย นี่ครับนี่ครับ
ปีหนึ่งนี่
ครับผม
หนูปีหนึ่ง
สองคนนี้น้องภูกับหมอก
ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยมหาลัยในความรู้สึกเรางานมันจะเยอะกว่ามปลาย
อ่ะ ปีหนึ่งงานเยอะนะน้องกิจกรรม
มันจะเยอะกว่าเออเราแบ่งไงอ่ะเราสองคนอ่ะ
เออ
แบ่งยังไงเหรอครับ
ก็ผมเต้นอย่างเดียวเลยครับไม่แบ่ง <laughs> อย่างเงี้ย
น้องฟุกบอกว่าของผมเยอะกว่า
<laughs> ของผมเยอะกว่า
ทำไมอ่ะทำไมเราเยอะกว่าล่ะ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ อยู่อยู่อยู่ที่โรงเรียนครับผมเป็นประธานคณะสีครับแล้วก็
เฮ้ ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เป็นประธาน
ครับแล้วเป็นเด็กเด็กกิจกรรมครับใน
ประธานเหรอ เด็กกิจกรรมว่ากันเถอะเดินบ่อยเลยตัวสั้น
อ๋ออย่างงี้ก็ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่อย่างเงี้ยสิ
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นที่มาของการเต้นป่ะ
อันนั้นเจ๊ต้องไปสุนทรีสุนทรีสุนทราภรณ์พูดผิดสุนทรีซะงั้น
อ๋อเหรอ สุนทรี
เออ
อ๋อ
นะอันนี้ก็คือเหมือนว่าการแบบแล้วเวลาสมมุติว่าเริ่มเต้นอ่ะ
เออ
จริงๆแล้วหนึ่งต้องเกิดจากความชอบถูกปะ
แล้ว
ใช่ครับ
แล้วอย่าง cover dance ก็คือการเลียนแบบศิลปินเกาหลี
ใช่
ทั้งเรื่องของ
ใช่
costume ท่าเต้น
ครับ
แล้วก็ inner
ครับ
ใช่ไหมแสดงว่าเราทุกคนจะต้องรู้จักวงเกาหลีเยอะเยอะไป
ครับ ก่อน
ไม่จำเป็นที่ต้องเยอะครับผมขึ้นชื่อว่า
แต่ว่ารู้จักแค่วงที่เราชื่นชอบก็ได้
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเราก็เรียนออกมาอันนี้ถ้าคนมองคนมองว่าเป็นการเลียนแบบ
อ๋อ
พูดถูกไหม
ไม่ครับ คือการการ cover คือเราเราสนใจเราชอบในศิลปินวงนั้นครับอย่างผมเป็น
อืม
Warrior
อืม
ก็คือเป็นแฟนคลับของ B A P ครับ
อ่ะ
ก็เลยอยากเราอยากจะให้
ไม่ใช่หรอ
ผู้ชายเขาเรียกว่าอะไรเออ
คนที่เห็นว่าเราเต้น
อ๋อ
อืม
รู้จักวงที่เราชอบครับ
อ๋อ นะฮะน้องเงียบมากเลยคนนี้นั่งเหงามากหลังจากโดนแฟนคลับให้เต้นไปนะ
กำลังกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะเต้นอะไรดีหลังจากนี้ไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากพูดคุยให้เยอะกว่านี้แต่ด้วยเวลาเราจำกัดจริงๆนะเราอยากให้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่สนใจเนี่ยถ้าสมมุติว่าอยากเอาน้องๆไปเต้นไปออกงานไปโชว์ไปแสดงอีเวนต์ได้ไหมรับไหม
เออ ให้มาต่อพรุ่งนี้เลยปะล่ะเออ เออ เออ
รับหมดครับ
รับหมดครับ
รับปุ๊บเบอร์ขึ้นอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมคุณหมอก็ได้หรือว่าคุณตูนก็ได้
หมด จ้ะ เออนะ
โทรกันมาเลยนะครับผมมีแฟนเพจไหม
ม
มีครับ
มีแฟนเพจด้วยนะครับผมแฟน
ีครับ
จ้ะ
เพจสำหรับน้องๆวง อี เอ็กซ์ พี นะครับผมพิมพ์มาเลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี เอ็กซ์ อี cover แบบใช่ไหม
อ่า
ครับ
เออ
นี่เดี๋ยวก่อนจะบอกว่าก่อนจบกันไปวันนี้นะเราจะร่ำลากันด้วยการเต้นเพลงสนุกสนานแต่สิ่งหนึ่งคืออยากจะถามอีกนิดนึงอ่ะขอติดใจอยากรู้คอนเซปต์ของตัวเองเนี่ยคอนเซปต์ของ EXE คืออะไรเห็นใส่ชุดสีดำมันมีธีมของเราไหม
แต่เดี๋ยวก่อนพูดนะให้ป๋อมองก่อนนะป๋อมองว่าน้องเขาเป็นคนที่แบบว่า
เออ
คอนเซ็ปต์เขาคือทุกคนเขามีความเป็นตัวของตัวเองมีความน่ารักซุกซนแบบสมวัยเด็กๆของเขาผู้ใหญ่ก็จะดูโตดูคุมคนได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเรามอง
อ่าอ่า อ่า เออ
นะแต่น้องๆเขาคอนเซ็ปต์ที่ชัดเจนของกลุ่มเราคือยังไงฮะขี้เล่นอย่างนี้ไหมหรือว่าเล่นขี้ฮะ
ว่าเหรอ
<laughs>
คอนเซ็ปต์คืออะไรทำไมถึงเป็นชุดดำไงทำไมถึงไปแต่งแต่งแต่งชุดดำแบบ
ก็
มัน
นี้
ขึ้นอยู่กับศิลปินมันโหดด้วยเนาะ
คือ ใช่ครับแล้ว
อ๋อ
ไม่คอนเซ็ปต์เขาโหด
แล้วแบบเรา
เราจะเน้นโหดๆหน่อย
ศิลปินเป็นเพลงเครียดด้วยครับ
ใช่ครับแล้วแบบเราเรียนตามแบบศิลปินแบบ
อื ม
original เลยอะครับแบบ
อืม
คืออย่างเช่นว่าชุดนี้ก็คือตัดตาม เอ็ม วี มาเลยครับ
ค่ะ
ชุดของพวกเราก็ตัดตาม เอ็ม วี ทุกตัวครับ
อ๋ออ่า
ครับทุกทุกชุดอะครับ ครับผม
อ๋อ
นี่เองนะจ้ะ
นะครับผมเรียกได้ว่าต้องมีใจรักด้วยจริงๆนะครับถึงจะทำออกมาได้ขนาดนี้เลยยังไงแล้วอยากให้ทุกคนฝากถึงน้องๆเยาวชนหน่อยครับว่าผู้ที่รักการเต้นเนี่ยยังไงกันบ้างแบ่งเวลายังไงฝากถึงเยาวชนที่ชมเราเราอยู่เอาใครดี
อ่า เออ
อ่ะ
อ๋อ
สักคนหนึ่งอ่ะ
พี่หมอกพี่หมอกก็ได้ครับอ่ะฝากเลย
ครับ ก็สำหรับคนที่ <laughs> สำหรับคนที่รักและชอบในทางนี้นะครับผมต้องแบบต้องต้องมีใจรักจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเรายังไงดีครับแบบ คือขอโทษนะครับก็ไม่ได้ว่าแต่บางคนบางคนเขาก็คิดว่าแบบคบแล้วตามกระแสอะครับ
อ๋อ
ครับครับแต่แต่ว่าแต่ว่าถ้าหากว่าคนที่มีใจรักจริงๆอ่ะคือ
อืม
จะจะทำจะทำได้แล้วก็เต้นได้ดีแน่นอนครับผมใช่ครับ
คือเอาเวลามาเต้นอย่างนี้ยังจะดีกว่าเอาไปไปยุ่งกับสิ่งเสพติดเอาไปกินเหล้าเมายากันอย่างนี้ไม่เอานะคะ
ใช่ครับครับผมใช่ครับ
อ่ะ
อ่ะมา
อีกอย่าง
โอเค
ฉันอยากจะเต้นละ
ครับผม
เออนะครับผมเพราะว่าเราต้องลากันไปแล้วย้ำกันนะครับผมอยากเจอกับพวกเขานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะอัพลง
ด้วย ค่ะ
YouTube ให้ด้วยนะครับไปที่หน้าแฟนเพจเลย ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี เอ็กซ์ อี cover แบบนั่นเองหรือว่าติดต่อมาที่รายการของเราก็ได้หรือว่าจะติดต่อโดยตรงกับน้องหมอกและน้องตูนเลยก็ได้นะครับ
อ่า จ้า จ้า
วันนี้เนี่ยต้องลากันไปจริงๆแล้วเพราะว่าหมดเวลาแล้วนะครับเราขอขอบคุณวง
อ๋อ
EXE มากๆเลยขอบคุณคร
ครับ บขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับใครมี talent ดีๆ มีความสามารถพิเศษนะครับ walk in เข้ามาโชว์ในรายการของเราได้เลย ที่รายการ Co-me Star ครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับผมกลับพบกับรายการของเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงครับ วันนี้ลากันไปกับเพลงกังนัมสไตล์เฮ้ เพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว
오빤 강남스타일. Sexy lady. 정숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이.